สวัสดีครับ มาพบกับวินอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมีสินค้าของ ROWEL มานำเสนอเป็น พัดลมไร้สายนะครับ ตัวนี้จะได้มาพร้อมกับแบตเตอรี่แล้วก็แท่นชาร์จนะครับ แล้วก็ตัวพัดลม ตัวพัดลมเนี่ยเป็นมอเตอร์ brushless นะครับ กำลังรอบอยู่ที่ 3,000 RPM นะครับ ตัวนี้รองรับแบต 20 โวลต์นะครับ ปรับได้ 180 องศา นะครับ แล้วตัวนี้ก็จะมีตัวแขวน สำหรับแขวนเพดานนะครับ แบตเตอรี่ 1 ก้อนเนี่ย 2 แอมป์เนี่ยใช้งานได้ประมาณ โดยประมาณนะครับ 2 ชั่วโมง แต่ถ้าเราเปิดไม่สุด อันนี้คือเราเปิดสุดนะ ถ้าเราเปิด ครึ่งหนึ่งตัวนี้ก็อาจจะอยู่ถึง 4 ชั่วโมงได้ อยากให้รีวิวตัวไหนก็คอมเมนต์มานะครับ ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อดันช่องเพื่อทำคลิปต่อไป ขอบคุณมากครับ